ค่อยๆคลายจากสมาธิค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู
Good morning student.
Good morning teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you teacher.
Number
Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number 10.
อ่ะตอนนี้ฟังนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นเวลากี่โมง
เวลา
ตอนนี้กี่นาฬิกาลูก
9
8
8
8
8
อันเนี้ยตามเข็มเนี้ยอะไร8นาฬิกา8นาฬิกาเราทำอะไรกันอยู่ตอนนั้น
สมาธิ เรียน
ใครตอบถูก
เรียน เรียน
8นาฬิกาทำอะไรคะ
เดิน
ใช่เหรอ8นาฬิกาทำอะไรคะ
เป็นนาฬิกาธงชาติ
เคารพธงชาตินะคะร้องเพลงชาติไทยอ่ะทั้งหมดยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น นะคะ อ่ะ การยืนร้องเพลงชาติไทยเราต้องทำไมคะ มือแนบข้างลำตัวนะคะมือแนบข้างลำตัว
ห้ามเสียงดังนะ
อ่ะห้ามเสียงดัง
บอกว่าห้ามเสียงดังบอกว่าเต้นอยู่
อ้าวต้องรู้ตัวเองด้วยนะอ่ะ1 2 3ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งปวง ด้วยไทยร่วมไม้ รักสมัคร คีไทยที่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะมีให้ใครคงที สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ทางประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย พอร้องเสร็จทำไมคะโค้งลงไปนะคะการร้องเพลงชาติไทยแสดงถึงความรักอะไร รักอะไรลูก รักชาตินะรักชาติไทยนะคะการร้องเพลงชาติไทยแสดงถึงความเรารักในชาติไทยของเรานะคะอ่ะตอนนี้ เด็กๆทุกคนคุณครูให้เตรียมยืนเนี่ยเพราะอะไรไหมเพราะว่าโต๊ะเนี่ยมันสูงเกินระดับสายตาหนู หนูอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าคุณครูเนี่ยก็จะได้เห็นเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยวันนี้เราทำกิจกรรม สนุกกับฟองสบู่ ไหนพูดสิ
ฟองสบู่
สนุกกับฟองสบู่เป็นกิจกรรมอะไรคะ
วิทยาศาสตร์
ถูกต้องเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะอย่างที่เรา เป็นไรคะ ผีเข้าเหรอคะ อย่างที่คุณครูเคยบอกว่าเราสรุปกันแล้วว่าการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะมันทำให้เราเป็นยังไงลูก เป็นคนยังไงเป็นเด็ก
ช่างสังเกต
ใช่เก่งมากเป็นเด็กที่ช่างสังเกตช่างคิดช่างสงสัยใช่ไหมมันจะทำให้เรามองเออทำไมมันเกิดอันนี้ขึ้นมาทำไมอุ้ยมันสนุกจังเลยทำไมมันตื่นเต้นจังเลยอันนี้มันจะเกิดจากการทดลอง นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ก่อน เมื่อยไหม เมื่อยไหม เมื่อยนั่งลงเมื่อยนั่งลงแล้วมองเห็นไหมล่ะในส่วนนี้ เดี๋ยวคุณครูชูให้ดูแล้วกัน นั่งลงนั่งลงนั่งลง ถอยหลังไปหนึ่งล็อกหน่อยนึงโอเคโอเค ไม่ให้ไกลเกิน แถวหน้าไม่ถอยแล้วลูกแถวหน้าหนูไม่ถอยแล้วลูกคุณ
ถอย
ถอยสิลูก ทักษะการฟังต้องได้นะ
โบอี้ทำไมเธอไม่ถอย
คน นี่คนที่ว่าไม่ค่อย
โบอี้ถอย
เล่นแต่โทรศัพท์ ทักษะการฟังจะไม่ได้
ถอย ถอยไม่ใช่ขึ้นข้างหน้าถอย
ถอยหลังถอยหลัง อันนี้ก็คือสำคัญ ฟังครูก่อนทักษะการฟังสำคัญ ถ้าเราอยู่กับโทรศัพท์มาก แปลกไหมพ่อแม่เรียกอะไรเราจะ กล้องกล้อง
หนูก็เป็นอย่างนั้น
กล้อง กล้องก็ยังกดเกมอยู่กดโทรศัพท์อยู่นี้ กล้อง20รอบก็ยังไม่รู้เรื่องอันนี้ยกตัวอย่างยังไม่ได้ว่ากล้องนะ เดี๋ยวร้องไห้อีกกล้องก็เซนซิทีฟ
โอ้หนูก็เป็นอย่างนั้นแหละครูใช่
อันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างปาล์มดีกว่า ปาล์ม ปาล์มไปหยิบน้ำให้แม่หน่อย ปาล์มไปหยิบน้ำให้แม่หน่อย หูเป็นไงหูดับเลย
หนูก็เป็นอย่างนั้นแหละครู
หูดับ สักพักหนึ่งแม่มาแม่บอกให้ไปหยิบน้ำไว้ตก เข้าไป ใช่เปล่า จริงไหมไหนใครเจอใครอย่างงี้ใครเจออย่างงี้
เขาโดนแม่ เขาโดนแม่
นี่ก็เป็นอย่างนั้น
ใช่เปล่าคิดภาพออกไหม
วันนั้นผม
ไก่ทองไปหยิบน้ำให้แม่หน่อย ไก่ทองไปเอาไม้ถูมาให้แม่หน่อย ไอ้ไก่ไปเอาหน่อยเดียว
เอาแล้วมาถูก
ทำไมเลยคะช็อตเลยนะคะสมองช็อตเลยนี่พอเสียงแม่สูงขึ้นทำไมรีบวิ่งไปเอาใหญ่เลยลนละไม่เอาใหญ่เลย
ใจ กลัวเหรอ
ใช่ไหม
กลัว
ใช่กลัวโดนตีกลัวโดนทำโทษ
ครูครับ ครูครับ
แต่พอเวลาพูดที่เสียงเบาๆทำไมคะหูดับไม่รู้เรื่องสมองเบลอไปหมดแล้วนะโทรศัพท์มันดูดสมอง
วันนั้นผมนอนหลับอยู่แม่บอกว่าให้ไปเอายาหอมให้แม่
กิจกรรม สำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้กิจกรรมแรกคือ
นักเรียนสอนนะฮะ
สนุก กับ
ฟองสบู
ฟองสบู่
่
สนุกกับฟองสบู่มันต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง
วันนั้น สบู่นะ
ทายซิมันต้องเตรียมอะไรบ้าง
น้
น้ำ อะไรอีกคะ
ำ น้ำ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยา
อะไรคะ
น้ำยา
น้ำยายาสระผมอะไรอีกมั่ง
นอน
อะไรคะ
นอน
หลอด
แก้ว
อะไรคะ
แก้ว
แก้ว
ได้
นะคะ
แล้วแม่
ไหนใครอยากทำแล้ว
โอ้
ใครอยากทำแล้วยกมือ แล้วคุณครูต้องการ
เก่ง วันนั้น
หลังจากทำเสร็จเอาฟังนะฟังนะหลังจากทำกิจกรรมเสร็จคุณครูต้องการใบงานใบนี้ด้วย
ว่า
กิจกรรมแต่ละอันที่คุณครูจัดให้หนูหนูต้องทำใบงานให้คุณครูด้วย
ต้องวาด
ถ้าใช่
อ่า
เราอนุบาล3แล้วเราสามารถวาดภาพเองได้ไหมคะ
ได
หลายค้นวาดภาพเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือเลยค่ะหลายคนวาดภาพด้วยตัวเองได้ มีอุปกรณ์อะไรบ้างล่ะ วาดไปสิ วาดไปเลยมีอุปกรณ์อะไรบ้างวาดไป เรากำลังเป่า ฟองสบู่ออกไป ฟองสบู่มันเป็นยังไงต้องสังเกต ยังให้สังเกตพอสังเกตแล้วดูการปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราก็ทำไมคะบันทึกไปอย่างนี้ นอกจากสมองที่เราสามารถบันทึกข้อมูลของเราได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้การบันทึกโดยการวาดภาพไงใช่ไหมคะ
นะคะ
เราสามารถบันทึกโดยการวาดภาพเพื่อเตือนว่าอันนี้มันคือทำอย่างนี้นะวันนี้มันคือมีอุปกรณ์แบบนี้นะเวลามาทดลองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเราสามารถที่จะทำไมคะ วาดเป็นภาพได้ถามว่าถ้าเป็นครูเนี่ยครูจะบันทึกเหตุการณ์ไม่คุยนะคุณเจเจ แยกกันเลย คุณต่อไปนี้นั่งตรงนี้ ไป คุณนั่งนี่ขยับตาม ใครที่คุยคุณครูจะจับแยกเลยค่ะนะคะเพราะว่าในขณะที่คุณครูสอนถ้าคุยเนี่ย แสดงว่าเราไม่มีอะไรละ
ไม่มีสมาธิละ
ไม่มีมารยาท นะคะไม่มีมารยาทพอเราไม่มีมารยาทเราไม่มีสมาธิที่จะเรียนมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้ไหม ไม่ได้นะคะเราจะขาดการเรียนรู้ ถ้าเป็นครูเนี่ย ครูจะบันทึกความทรงจำยังไงโดยการอะไร โดยการเขียนใช่ไหมคะแต่เด็กๆวัยเราเนี่ยเขียนได้ยัง
ได้
ได้แล้วเหรอเขียนเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังยังเลยเพราะฉะนั้นเราจะบันทึกด้วยการอะไรคะ
ได้ วาด
วาดภาพออกมาให้เห็นว่าอ๋อมันคือเหตุการณ์อย่างนี้นั่นเองนะคะขอให้ทุกคนหลังจากเสร็จกิจกรรมขอให้ตั้งใจทำให้สวยนะคะเขียนชื่อ เขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลองมาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ โดยที่ให้เด็กๆได้ทำเองนั่นแหละ เราโตแล้วนะ ไม่ต้องให้คุณครูช่วยก็ได้
เราต้องเป่า
ฮะ
ต้องเป่า
อ่ะพร้อมยังพร้อมที่ทำกิจกรรมหรือยัง
ยังแล้วครับ
พร้อมแล้วอ่ะยืนขึ้น stand up
ก็บางอย่าง
อ่ะหันหน้าไปทางโน้นสวัสดีหน่อยหนึ่งสองสาม
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดี
ครับ
สวัสดี โอเค สวัสดีเป็นคำทักทายของคนอะไร
คน
คนอะไร
คนไทย
คนไทยนะคะ หรือคนที่นับถือศาสนาพุทธ เขาจะใช้สวัสดีนะคะ สวัสดี มีหลายประเทศที่เขานับถือศาสนาพุทธนะ ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธ อย่างเช่นถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำว่าสวัสดีคือคำว่า
Hello.
Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนไหน ตอนไหนลูก ตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนไหน ตอนเย็น Good night สวัสดีตอนไหน
ตอนมืด
ตอนนอน Hello นี่คือทักทาย Hello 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 What's your name? My name is Boeing นะคะ But my nickname Boeing. My name is Bawon. My name is Sandy. My name is Darling. My name is Ampon. My name is Pami. My name is Nadej. My name is
แต่เล่นปกติ
กันดำ <laughs> เย่ด้วยนะ My name is
ขึ้น
คุณ My name is
กอง
กองเก่งมาก My name is Boeing. My name is
ไก่ทอง
ไก่ทอง My name is ดำดำ My name is Back and Back นะคะ
เรียก
อ่ะ
ว่า
Sit down. อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุย อธิบายก่อน ขออธิบายก่อนจะได้ไม่ต้องสับสน ทายซิว่าเราต้องทำอะไรก่อนอันดับแรก
ใส่น้
อ่ะสันนิษฐานว่าเราจะต้องใส่น้ำลงไปใน
เราใส่
คุณครูทำให้ดูก่อนแล้วกันนะ อ่ะใส่ที่ถามว่าเราต้องใส่น้ำลงไป
ต้อง
เทไปแล้ว
ใส่อะไรอีกอ่ะ
ต้องเต็มแก้วไหม
ไม่แต่
ไม่ต้องนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
ครูครับ
เดี๋ยวเรา
ครูครับที่เป่าออกมาเป็นฟองเลยครับ
ไม่บอกไม่บอก
พี่รู้แล้ว
นี่มีคนคิดได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะแยกเป็นสองอย่าง
คิด
คุณครูจะแยกเป็นสองอย่าง
ครูครับผมเคยเล่นอันนั้น
อ่ะใส่น้ำลงไปไม่ต้องใส่เยอะ ต่อไปคุณครูจะให้ใส่สองอย่างอันนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวเวลาวันอื่นเราอยากทำเราจะได้
ใส่เดียวโอ้ย
มีของทำอีกนะคะ
ทำไมไม่เอา
นี่ครัวไป
อันนี้คือ
ไปทำผม
ฟองสบู่น้ำยาสระผม
ยาสระผม
ยาสระผม
ทำไมไม่เอา
ยาสระผมถ้าไม่ใช่ของเด็กแล้วมันจะยังไง มันจะยังไง
น้ำยา
มันจะทำไมลูก
เสร็จ
มันจะแสบ อันนี้คืออะไร
แก้จาน
ยาล้างจานใช้น้ำยาแปรงฟันไหม
ยา ไม่
เอาไปแปรงฟันได้ไหม
เคย ไม่ได้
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 ไปแปรงฟัน
ว้ายระวังเถอะตายเลยอ่ะ
ระวังระวังฟันเหลือง
ฟัง เมื่อเช้าคุณครูดูข่าวน่ากลัวมาก เขาล้างส้วม
อ่ะ
เนี่ยน่าสงสารมาก เขาล้างส้วมด้วยโซดาไฟโซดาไฟเนี่ยก็เป็นสารเคมีอย่างหนึ่งนะที่มันสามารถทำให้ ท่อน้ำเนี่ยมันไม่อุดตันหนูที่บ้านมีท่อน้ำไหม แล้วเวลามันอุดตันมันทำไมมันทำให้น้ำมันไม่ไหลไปใช่ไหมเขาก็ใช้โซดาไฟเนี่ยในการใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปปุ๊บไอสารต่างๆที่มันเกาะอยู่ตรงท่อเนี่ยมันก็ทำไมคะมันจะหลุดออกไปพอหลุดออกไปท่อมันก็จะหายตันแต่ในขณะนั้นฟังดีๆนะตรงนี้สำคัญมาก เขาว่าใส่โซดาไฟนะลงไปในท่อ แล้วก็ในขณะนั้นลูกสาวปวดเข้าห้องน้ำปวดท้องนะเข้าห้องน้ำกลิ่นโซดาไฟ นะคะมันอาจจะทำปฏิกิริยากับยาล้างห้องน้ำ เขากำลังนั่ง ปัสสาวะอุจจาระเนี่ยนะแล้วเขาก็ล้มไปเลย
ตายเลย
ใช่
เขาไม่เสียชีวิตอะไร
ไม่เลยแค่กลิ่นเนี่ยกลิ่นที่มันสูดเข้าไปในจมูกอ่ะ
ตายเลย
พอหลังจากนั้น แม่ผู้เป็นแม่กับผู้เป็นพี่ก็ตามหาน้องสาวว่าอยู่ไหน ก็ไปเห็นว่าอยู่ในห้องน้ำก็เลยทำไมคะเข้าไปช่วยกันพอเข้าไปช่วยกัน
ตาย
แม่กับพี่สาวทำไมด้วย
ตกใจ
หมดสติตายเหมือนกัน
พ่อ
เห็นไหมเนี่ย
พ่อ
พ่อไม่มีลูกพ่อไม่มีอ่ะ
พ่อ
ตายหมดเลย
เห็นไหมเนี่ย มันคืออุบัติเหตุเรื่องจริงนั้นอันนี้ไม่
พ่อเอาไปทำงาน
ใช่นิทานนะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเมื่อวานนี้แต่ข่าวออกมาเช้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย ต้องระวังนะ
ขนลุกเลย
อย่าประมาทกับชีวิต
ขนลุกเลย
เมื่อเช้าเนี่ยคุณมาถึงที่โรงเรียน
คุณลุกเลยเหรอ
คุณบอกคุณครู เมื่อวานเนี้ยผมตกอะไรคะ
ต
มานี่มานี่มานี่ตบมือให้คุณหน่อยตบมือให้คุณหน่อยเดี๋ยวคุณเขาจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของชีวิตเมื่อวันหยุดมา
ก
ไปไหนมาลูก
ครับ
บอกเพื่อนไม่ต้องบอกครูละครูรู้ละ
เราเดินอยู่ตรงสะพานด้วยแล้วเราตกลงไปในคลอง
เดินยืนนิ่งๆได้ไหมทำไมต้องส่ายไปด้วย อ้าวยืนตรง
แล้วก็ตกลงไปแล้วก็ปากแตกสองข้าง
ไหนดูซิ เห็นไหมเป็นเพราะอะไรถึงเดินตกเป็นเพราะอะไร
ไม่มองฮะ
เพราะสะดุดไม่บอก
แล้วจะโดนตกในคลองคือตลอดทาง
ถ้าไม่คนไปหมดเลย
ตลอดทาง
เพลงอะไรอ่ะ
ไอ้ไปกับใจ เพราะว่าไปโดนไปแล้วอ่ะ
เกิดจากความไม่มองใช่ไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไหม ได้
โอ้มัน
มัน
ต้องระวังการใช้ชีวิตนะลูกนะ คนที่ว่าพ่อแม่ต้องไปทำงานเราต้องอยู่บ้าน โดยที่ไม่มีพ่อแม่คอยดูเราเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองได้ไหม
ครับ
ได้ต้องระวัง น้ำเนี่ย มันไม่ควรที่จะไปใกล้
ครับตอนนั้น
ในขณะที่ไม่มีผู้ปกครองคอยอยู่ถูกปะเกิดมันพัดตกน้ำไปแล้วจมอ่ะตายเลยนะ
ครับ
ไทยว่ายน้ำไม่เป็น
อยากไม่อยากอยู่กับแม่เหรอหนูอยากอยู่กับแม่ไหมอยากอยู่กับแม่หนูก็ต้องห้ามซน
ผมป่า
ห้ามไปเล่นในที่อันตรายเพราะไม่งั้นเราจะมีชีวิตอยู่ไหม
ครับ ครับ
ไม่มี
ตอนนี้พ่อแม่บอกผมไม่อยู่ผมไม่ได้ลงคลองเลยฮะ
ผมเป็นที่ไหนคะอะ
ผมไม่ได้ไปที่ไหนเลย
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นอ้าวไป
ผมอยู่
ตอนนี้ อีกเรื่องหนึ่งคุณครูก็ดูข่าวอีก อันเนี้ยข่าวเนี่ยมันมีประโยชน์นะมันทำให้เรารู้จักการใช้ชีวิต รู้จักปลั๊กไหมปลั๊กที่เสียบเนี่ยที่คุณครูเวลาล่ามมีสายมีรูเพิ่มอ่ะเขาเรียกปลั๊กสายไฟตามมารู้จักไหม
จ้ะ
รู้ไหมว่าเด็กอายุ2 ขวบ เอาช้อนเนี่ยไปแย่ในรูปลั๊กไฟ
เอา
เกิดอะไรขึ้น
ไฟช็อต
ตายคาที่เลย
ไฟช็อต
มันใช่ไหม
พี่เขาเลยมาเลย
มันใช่ที่เอาไปแย่ไหมลูก
ไม่
แต่ก็คือความเป็นเด็กไงน้องไม่รู้จักการเรียนรู้หรอกน้องเห็นรูอะไรก็แล้วแต่น้องก็จะทำไม
ไม่ใช่ที่เล่นนะคะ
เอาไปจิ้มเอาไปแย่ มันไม่ใช่แค่ช้อนอย่างเดียวนิ้วก็แย่ได้ แต่น้องไม่รู้หรอกว่านั้นคือสิ่งที่อันตราย แต่เราเนี่ยเรียนรู้แล้วเรื่องความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องทำไมคะ ต้องดูแลตัวเอง
ครูครับ
สังเกตไหมคุณครูบอกว่าเด็กๆอย่าไปเปิดปิดปลั๊กไฟเองอย่าไปเสียบไฟเอง เพราะคุณครูห่วง เด็กก็คือเด็ก การระวังจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าเธอจะบอกว่าคุณครูผมมือแห้ง คุณครูผมมือเช็ดน้ำเช็ดมือเรียบร้อยแล้ว แต่อะไรที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ย คุณครูจะป้องกันตลอด เพราะครูเนี่ยอยู่กับเด็กวัยหนูเนี่ย เด็กวัยหนูเป็นเด็กที่ซน และขาดความระมัดระวัง เกิดถ้าพลาดไปขึ้นมา ไปอืดไฟดูดตายเนี่ย กลายเป็นผีเด็กเฝ้าห้องครูอีก
โอ้ไม่
ครูก็กลัวนะ
แล้วคุณครูครับไม่ใช่ดูมีเสียง
เอาวิ่งหนี
วิ่งหนี
ปุ๊บปุ๊บเดิน
ต้องระวังต้องระวัง
นี่ไงครับพี่ครับมีหลาย
ครับ
ผมมีข่าว
คนเลย
ผมมีอะไรนะ
ผมมีข่าว
มีข่าวมาตบมือให้กันดั้มหน่อยกันดั้มก็มีข่าวมาเล่าให้ฟัง ว่ามา
เด็กอายุ3 ขวบ เขา
แล้วก็เดิน
เขากำลังจะเดินกลับบ้าน เขาแต่พ่อแม่เขาไม่ยอมมา ใช่พ่อแม่เขาไม่ยอมมารับเขาก็เลยเดินกลับบ้านเองโดนรถชนตาย
เหรอ ไปดูข่าวที่ไหนมาลูก เห็นไหมโทรทัศน์เห็นไหมเดินกลับบ้านเองเห็นไหมโดนรถชนเลย
ถ้าบอกว่ามีข่าวหนูก็
ครับ หนูก็ไม่ข่าว
มีข่าวครับ
ข่าวอะไรคะอาเจขึ้นมามาดีนะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันข่าวอะไรคะ
หนูก็มีข่าว
เด็กอายุ 30 อ่ะ
รถไฟโทมัสชนตาย
เด็กอายุ 30อันนั้นไม่ใช่เด็กแล้วค่ะเด็กอายุ30อ่ะ
มี เด็กอายุ5 ขวบอ่ะ
เปลี่ยนเป็น5ขวบแล้วเอา
5 ขวบเหรอ
มา ไงต่อ
แล้วมีเขาตกไปในรางรถไฟ
ตกไปในรางรถไฟ
ก็ตายเลยพี่
แล้วรถไฟก็เดินแล้วรถไฟก็
ผ่านมาพอดี
มา
แล้วเป็นไง
แล้วรถไฟความเร็วสูงก็มา
แล้วไง
เขาก็ตาย
ตายไปเลย
ตายไปเลยเห็นไหมเนี่ยต้องระวังเห็นไหมตบมือให้เจหน่อย
หนูก็มีข่าวครับเฮ้ยไม่ข่าวจะบอกนะก็มีข่าวครับ
ว่า คุณเมื่อกี้เล่าไปแล้วไม่เป็นไรนะให้เพื่อนเล่ามั่ง
เฮ้ย ตอนนั้นเด็ก1 ขวบเขากำลังเขามือเปียกเลยเขาไปเล่นรถไฟไฟดูดช็อตตายเลยครับ
โอ้ ตบมือให้เขาหน่อย
หนูก็มีข่าวอยู่คนเดียว
ให้คุณเขาเล่าก่อนเดี๋ยวจะได้เข้าสู่กิจกรรมแล้ว
ท่านเจน
แล้ว
มีข่าวเยอะจังว่า
รถมอเตอร์ไซค์ ชนกับรถ10 ล้อคนตายแล้ว
โอ้น่ากลัวเห็นไหมเห็นไหม
หนูกลัว
ใช่
ดูกันที่เขา
มันก็คือการป้องกันตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมการทดลอง
เย้
รถไฟอ่ะ
สนุกกับ
ฟอง
มาตบมือให้ตัวเองหน่อย
เมื่อไหร่จะได้ทำล่ะ
จะได้ทำครั้งแรกเลยนะ
ระวัง
ใคร